อาจารย์ครับเราอาบน้ำละหมาดเสร็จเนี่ยต่อด้วยเอาน้ำละหมาดเอาใหม่ เราอาบน้ำเสร็จต่อด้วยเอาน้ำละหมาดนะฮะ โดยไม่ใส่เสื้อผ้าหรือผ้าขนหนูเลยได้ไหม
ได้ครับไม่ใช่เงื่อนไข
อืม
ไม่ได้เงื่อนไขงั้นจะมีจะมีคำถามได้ยังไงว่า
ว่า
ถ้ามือของเราไปโดยวะเพศของเราเนี่ยเสียน้ำละหมาดไหม เออเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงง่ายๆนะครับ
อื ม อืม
ทำได้ไม่มีข้อห้ามไม่มีข้อห้ามนี่ทำได้เลย ทำไมเรื่องนี้นบีถึงไม่ไม่เข้มงวดแหละในเมื่อหลายคนก็อาบน้ำกันทุกวัน
อืม
ทำไมนบีไม่เจาะจงเป็นหะดีษชัดเจนเลย เรื่องที่มันเป็นความเป็นการผู้คนทั้งหลายเขานิยมทำและนบีไม่พูดถึงเนี่ย
อืม
หลักการพื้นฐานคือหมู่บะ
อืม
อนุญาต ยกเว้นว่าจะมีมาขมวดปมมาเป็นข้อห้าม นะครับ ทำได้เลยนะครับได้ไม่ไม่มีปัญหาเลยนะเพียงแต่ว่าอย่าไปอาบแก้ผ้าอาบนอกบ้านก็แล้วกัน
ไม่เสียนะ โอ้
นะ
เหรอสงสารเลย
เดี๋ยวคนข้างบ้านจะเป็นตากุ้งยิงนะฮะ
อ่ะไปต่อนะฮะ
หรือไม่ก็หรือไม่ก็แถวนั้นก็อาจจะนะขาข้ามไปด้วยผู้คนนะ รอหนังสดนะฮะไม่ได้นะครับ
อ่ะคำถามต่อคุณศักดินันบอกว่าอัสสลามุอะลัยกุมครับ
อิสลามครับ
บังมุด
ครับ
และอาจารย์
ครับ
วันนี้เนี่ยผมยืนละหมาดอยู่ในห้องแต่ผมเนี่ยไม่ทราบว่าได้ยืนละหมาดขวางขาตั้งกล้องของเพื่อนอยู่หรือเปล่า
แล้วก็
ขณะนั้นเนี่ยเพื่อนก็รีบที่จะเอาสิ่งของเนี่ย
อืม
อ่าผมเลยหยิบของที่วางอยู่จากอีกฝั่งขวา ไปวาง ถามดิ
แล้วถามดีอันนี้หยิบหยิบมาอาบนะแล้วเอออืม
ไปวางซ้าย เอ้ยเข้าใจอ่ะเข้าใจอารมณ์อ่ะเอ้ยชอบถามนี้
อืม
จากฝั่งขวาไปวางฝั่งซ้าย เพื่อให้กับเพื่อนในขณะที่อยู่ในการละหมาดครับถ้าแบบนี้ละหมาดจะเสียไหมครับอย่าซักกันเล่าคอยร้อนครับ
ไม่เสียครับเพราะเนื่องจากว่าเราไม่ได้เอียงตัวเราแค่เคลื่อนย้ายเฉยแต่ผลบุญพ่องไปนะครับเพราะมันทำให้เราเกิดไม่มีความกลัวชั่วไปขนาดนึง
ถามดี อืม
แต่ถามว่าเสียไหมไม่เสียซึ่งเขาจะเดินผ่านหน้าเราก็ไม่ได้การทำอย่างนั้นถือว่าได้
โอ
การเค้ลื่อนไหวที่เนี่ยได้หมดไม่มีปัญหาแต่ไม่ต้องบอกนะ
ดี
มาอัพด้วยนะ ก็ขาตั้งอยู่ในกันเยอะ
แล้วถ้าสมมติอาจารย์
อืม
เพื่อนหาไม่เจอ
อ่า เอามีสัญลักษณ์ ทีนี้ อันเนี้ยอันนี้ก็ไม่เสียแต่ว่าผลบุญก็ลดไป
ไม่ได้ฮะ
ไม่ได้
คือไม่เสีย
ไม่เสียหรอกแต่ผลบุญมันลดไปไง
อืม อืม
ตราบใดที่หน้าอกของเรายังหันไปทาง